นายกอุ๊งอิ๊งลุยน่าน โชว์ทำอาหารบรรจุใส่ถุงช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายสวงเทียนทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสแพร่นายสุวิทย์ ชัยนรุณ สสบัญชีรายชื่อและประธานวิปรัฐบาล นายดนุพร ปุณณกันต์ โฆษกพรรคเพื่อไทย นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนางพวงเพชร ขุนละเอียด อดีตนายกรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทย ได้ลงพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วม และได้ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม โดยมีนายทรงยศ รมสูตร นายณัฐพงษ์ พรรคเพื่อไทย รอให้การต้อนรับทันทีที่มาถึงจังหวัดน่าน นางสาวแพทองธารเดินทางไปยังสถานีดับเพลิงเทศบาลเมืองน่าน ที่ใช้เป็นที่สำหรับการประกอบอาหารเป็นโรงครัวแจกจ่ายประชาชนจากนั้น นางสาวแพทองธารได้เดินทักทายและให้กำลังใจอาสาสมัคร และสภากาชาดที่มาช่วยกันปรุงอาหารให้กับประชาชน พร้อมกับช่วยปรุงอาหารในเมนูผัดเส้น และช่วยเหลือในการทำข้าวผัดเมืองแพร่ ร่วมกับนายแพทย์ชลน่านและบรรจุอาหารใส่ถุง เพื่อมอบให้กับผู้นำชุมชนเพื่อส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในจุดที่ยังน้ำท่วมสูง โดยอาสาสมัครที่มาช่วยกันทำอาหารและบรรจุอาหารต่างลุมล้อมและขอถ่ายภาพ และแสดงความดีใจที่นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจถึงที่ แม้จะยังไม่สามารถปฏิบัติภารกิจนายกรัฐมนตรีได้ และยังมีชาวบ้านได้มอบกล้วยหอมให้กับนางสาวแพทองธาร พร้อมกับอวยพรว่าจะได้ทำทุกอย่างอย่างราบรื่นเหมือนการปอกกล้วยค่ะ